น้องวัวน้องวัวครับนี่ ยายหมอน เป็นกุ๊กวันนี้นะครับวัวไผ่น้องสะใภ้บ่
แม่บักซ่า
โอ้วัวน้องสะใภ้ออกนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูกันยายหมอนจะปรุงนะครับนี่ ออกใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ เราผ่านการต้มนะครับนี่ยายหมอนต้มตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพอสุกแล้วเช้าก็มาต้มใหม่นะครับเราได้มาเมื่อคืนนะครับ น้องวัวใหม่ๆนะครับนี่ จะซอยนะครับซอยแล้วก็จะ ปรุงนะครับนี่เอามาซอยอย่างนี้นะครับนี่ น้องงัวครับน้องงัว ครับ เป็นหม้อน้ำซุปที่ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนี่ เกือบไหม้นะครับแม่บอกนะลืมดู นี่เป็นจะปรุงนะครับโดยไอ้ที่เราซอยไว้นะครับ ที่เราซอยไว้ก็จะมาปรุงรสนะครับนี่น้องวัวสดๆนะครับ มาดู อาหารบ้านๆนะครับอาหารธรรมชาติที่คนเลี้ยงวัวก็น่าจะได้กินกันบ่อยๆนะครับบางคนก็ไม่กินบางคนก็ขายนะครับขายให้กับคนที่ชอบกินนะครับ เราจะขับรถผ่านช่วงสระบุรี ปากช่องนะครับมันจะมีน้องวัวขายอยู่ริมถนนนะครับก็เคยเห็นนะครับ สองฝั่งทางเลยนะครับช่วง ขึ้นเขาสระบุรีลงปูนนะครับก็มีแล้วนะครับน้องวัวถ้าใครมาจากกรุงเทพนะครับ ผมว่าในย่านนี้ยายหมอนนี่เด็ดสุดนะครับนี่ฝีมือการปรุงน้องวัวใครวัวใครออกลูกก็อยากให้ยายหมอนปรุงให้กินนะครับ หอมแดงศรีสะเกษนี่ ซอยใส่ต้มน้องวัวครับนี่นะครับเราซอยเสร็จแล้วเราก็มาลงนะครับ แล้วก็ใส่พริกป่นเมื่อกี้จมให้ยายหมอนนะครับไม่รอกล้องเลยนะครับ เอาละใส่พริกป่น หอมซอยนะครับ ข้าวคั่ว โอ้ต้มน้องวัวครับ โอ้สีสันนะครับนี่ แล้วก็ยังไง
หอมเปรย์
สีฝรั่งแล้วก็หอมเปรย์ โอ้สีงามแล้วบ้านนี่สูตรยายหมอนครับ พิธีกรกับเสียงโคนะครับ สองมือเต็มเลยครับไข่แต่ละแหน่ลงไปแล้วโอ้
สะระแหน่
งามเลยแม่มันนี่ ข้าวคั่วน้ำปูน้ำปลาใส่ไปหมดแล้วเนาะ
ได้แล้ว
ข้าวคั่วใส่ไปหมดแล้วนะครับ โอ้สีสันนะครับนี่
ใส่หมดเลยพอกระเถิด
นี่ครับส้มเขาใส่อยู่มันบ่
ใส่ถุงมือแดง
โอ้ครับ หมดแดงนี่พิษเก่าผมเด้อครับนี่ คงสิกินบ่ได้หลายดอกคืออ้าวเดี๋ยวเด้อครับให้เบิ่งโฉมหน้าของ
กินตอนมันสิ
น้องงัวครับ เพิ่นว่ามีโอ้ไอ เพิ่นว่ามีสารชะลอความแก่เลยครับนี่ มีประโยชน์หลายครับมันนี้ยายหมอนก็คงจะ ตักไปแบ่งพี่แบ่งน้องคุณว่าให้มันแพร่เนาะ เวลามีงัวออกลูกคนว่าความเชื่อโบราณว่าให้มันแพร่ออกแม่แพร่ลูกเนาะครับเนาะ นี่นะครับน่ากินน่ากินนะครับ ใครบ่กินแบบนี้ก็ขออภัยนะครับนี่แต่ว่าอยู่บ้านเนี่ยกินมาตั้งแต่หน่อยเนาะเป็นแบบอาหารไม่มีวัวออกลูกก็จะไม่มีอาหารแบบนี้ให้กินนะครับ บ่เคยซื้อกินเลยเนาะแม่กินแต่ธรรมชาติแบบนี้เนาะ
บ่ บ่เคยซื้อกินจักเทื่อ
เอา เดี๋ยวเรามาชิมฝีมือยายหมอนน้องวัวนะครับสุดยอดแล้วครับ อู้อายหวนๆเลยหมอบางใหญ่เลยนี่ สิตักไปแบ่งพี่แบ่งน้องได้นี่ ตักไปแบ่งพี่แบ่งน้องแล้ว เออ
ใส่กะละมัง
สุดยอดเลยครับ อ้าวกินข้าวร่วมกันเด้อครับอันนี้ มื้อนี้มื้อจ้ำข้าวนำ ใส่น้องงัว งูยังเหลือหลายครับนี่ตักแบ่งพี่แบ่งน้องเนาะครับเนาะ มา สุดยอด มาชิมอันนี้ต้มน้องงัวครับนี่เอิ้นน้องใหม่มันเนาะแม่เนาะ
ไข่สามัน
ดอกไม้ ไข่สา
สา
ลองชิมกับฝีมือยายหมอนเนาะครับเนาะนี่
ตัวนี้เขาเอิ้นหากกล้วยมัน
มีเอิ้นเป็นหม่องเป็นหม่องเลยตัวนี้
ไข่สาหากกล้วย
บางจุดเนาะลองดู
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
หนุ่ม หอมเครื่องหอม ข้าวคั่ว คล้ายๆต้มยำแต่ว่ารสชาติของน้องวัวมันจะนุ่มเนาะ ทำให้เคี้ยวง่ายแล้วก็อร่อยนะนุ่มๆหอมๆคล้ายๆซั่ว คล้ายๆซั่วนะใครเคยกินซั่วเนาะ ซั่วอีสานนั่นแหละครับแต่ว่านี่มันเผ็ดแบบน้องวัวเนาะนี่ก็สไตล์แบบน้องวัวอร่อยครับ ของดีหากินยากที่บ้านนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณเชฟด้วยนะครับมาทำให้กินวันนี้ แบ่งพี่แบ่งน้อง บ๊ายบายนะเจ้าเชฟ
บ๊ายบาย